มึงเล่นแม็กดีเซิร์ชใช่ไหม ฮะ ต่อ
ติดแล้ว
เปล่าเป็นนัดถามไม่เฉยว่ามึงทำอะไรอยู่
สวัสดีครับมิ้นสวัสดีครับสวัสดีคุณเป็ดด้วยผมขอบคุณดาวสิบห้าดวงนะครับ สองตี
สามสามวะ
ไปดูยูทูบดิ
หัวใจตีหนึ่งของหลังตีหนึ่ง
ยูทูบน่าจะมีบอท
พร้อมเลย
พร้อมแล้วเหรอ
เออ พี่เข้าไม่ดักหัวใจนะ
อืม
หัวใจหลังใหญ่อะ
เฮ้ย เดี๋ยวนั้นเน็ตให้
นี่ลูกเต็มเหมือนกู เออ ร้อยเก้าสามไม่สัก
พี่มีเน็ตลูกหนึ่งครับนะ
มันเราเสียหายที่พ่อที่พ่อเป็นนานแล้วไอ้เหี้ย
อ่ะ
เอาไปแล้ว มันจะโดน
เป็นตั้งแต่
ช่วยด้วย
โดดโดด อุ้ยข้างล่างข้างล่างข้างล่างมาข้างล่างมาข้างล่างมา โอเค
ไปแล้วไล่มาเล่น เยอะเลย
มามาอีกตีหนึ่งเล่นก่อน สวย
จะเล่นเล่นสายเอื่นเลย
นอนนะ
ไม่ต้องรอออกไปซื้อไอ้เหี้ย
โอ้กูเกลียดมึงไว้เอิญมึงมาบังน้องกู
ไม่เรียนอ่ะ
ว่าแล้วลุกมาไม่ดึงยาเฮียสาวบอท
ขยันดิ
เหลือหกหลังอ่ะ
มึงออกแก๊งมาเกอร์ไปนะชีวิตปุ๊บแม่งสามพันสี่พันกว่าแล้วนะ มึงเนี่ยน้อยสุด
ปัญญา
น้อยเนี่ยมึงน้อยสุด เขาเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเรนเจอร์แล้วเป็นซีเล่อะ
อยู่อยู่หกหลังบ้านเนี่ย
Enemies ahead!
มันน่าอยู่บ้านหลังๆนะเดินได้ ไปกำแพงเออ เนาะ
เฮ้ยหลังคาหลังคานี้
Enemies ahead!
เฮ้ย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 
ตายตาย
ไว้มันหมดหมดหมด
อ่านนะไป สมองให้
พวกลากเลยแก
ไม่ต้องล่อก็ได้ ล่อก็มี
สดปะเลือดครึ่งหลอดหน้าเดินเลยสัตว์แม่ง
มันจะล่ากมึงให้ได้อ่ะบนหลังคา
<laughs> เรือไม่เต็มกูเดินยิงแม่ง
ยิงแล้วว่าชีวิตหนูด้วยห้าร้อยสี่อ๋อโอเคจ้า
อุ๊ย
<laughs>
ห้าร้อยซีซีมาไว้ชีวิตเลย
อะไรซีซีเอาไว้หมดอะ
ถามจริง
แน่แน่ดีพีคูณสี่เสร็จ
เอ็ม โฟร์ เหลือบอกหน่อย โจ้ซูมไวปะ
I got supplies.
ซูมไวนะ เน็ตลีอะ
อืม
เหลือชิบหาย
ก็สี่มันเอ็ดสี่เก้า
สวัสดีครับก้าวสวัสดีครับ
ไม่บอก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  ไม่ใช่ไม่เติมไม่เติม
เอ็นไอโก้มันเล่นอยู่เนี่ยใช่ไหม stream มัน
อืม เปิดห้อง
ฆ่าคนเถอะ
เดี๋ยวเจอคนในกลุ่มไหมมันนับนับถึงสองวิอ่ะเด้งอ่ะ
เฮ้ย แถวพี่มีคนเดิน บอทเหรอ
ออด
ไม่ดำอ่ะ
ติดเจฟเลยแต่
กูบอกแล้วว่าจะทีพีขึ้นยังไงไม่ใช่ประดับส้มเลย
ชื่อเจฟฟรีย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออมันตายก็เหรอ
เดี๋ยวไอ้เฮียกูวางมือถือจะบอกกูตายเนี่ยเลยสัส
อุ้ยอ้าวเรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่น้ำก็ไม่มี เอิญพายุเข้าอ่ะ
เออพอๆกันเลยถึงก็สามพอกันเลย พอกันเลย บอกเลยรูนไม่มีผลตอนแรกจากรูนอ่ะแม่ง
เข้าเยอะปะ
ตอนแรกอะเยอะนี่เริ่มเบาแล้ว ยังไม่มีคนเก็บกล่องเลย
เลยไปเข่าตรงนู้นมีเหรอ
กล่องก่อน ด้วย สวัสดีครับน้องบาสสวัสดีครับ
อยากลองอยากโดนขโมยยิงว่ะ โดนขโมยยิงว่ะ อืม อยากโดนอยากโดนยิงเลย อืมสัมผัสไปแล้ว
โยโย่สวัสดีน้องแพรด้วยผมสวัสดี เงียบจังวะคนไปไหนหมด ตามไปแล้วอะตัวขวาเปิด
เมืองน้ำอ่ะ
อืม เรียกร้อง
ตัดฟ้าตัดฟ้า
ตัดฟ้า
เดินเดินเดิน เอ้า
ด้านล่าง
ข้างล่างมา หมดแล้วมั้งชิบหาย อุ้ย คุณตี้กัน
ตี้ว่ะ
จบน็อก กลางเมืองเลยแล้วก็บ้านฟ้าตัวหนึ่งบ้านฟ้าสองชั้นอะ
อืม ขอซ้ำศพก่อน จะเป็นไงวะ
มีปวดหัวยี่สิบเก้าอันมียี่สิบเก้าอันไม่ต้องห่วง
ตรงนี้นะตรงนี้ตัวหนึ่ง ก็บ้านฟ้าตัวหนึ่ง หาเหลี่ยมบ้านฟ้าไม่เจอว่ะ เดี๋ยวออกซ้ายให้
ต้องยิงดาดฟ้าให้ได้พี่บ้าน
เขาเจอแป๊บนึง
Enemies ahead!
ได้เดินซ้ายได้ เอาสโมกอ่ะ
โอ้ยสองตัวเฮียกูแตกกูแตก
เนี่ยบอสมีเนื้อด้วยใช่ไหม
ซากหนึ่ง
สองตัวสองตัวสองตัวบ้านนั้นสองตัว
เดินได้เดินได้
ซัดต่อ
มันสร้างสองแล้วเอิญขวาอีกโอ้ยเอิญกับน้อง
เฮ้ย
เฮ้ยใจเย็น
น็อกหนึ่ง
น็อกน็อกบ้านนั้นน็อกตัวหนึ่ง
พี่เดินไปโคบเอิญ
Enemies ahead!
หน้าหน้ามาพี่ เติมอยู่ว่าพี่นัท
มามา
หน้าน็อกแล้ว
แต่แค่บ้านเอิญละ ฝั่งนู้นน็อกฝั่งนู้นน็อกเหลือบ้านบ้านบนคนเดียวเอิญข้างบนหัวมึงอะสองตัว
มันน่าจะชุบกันได้นะ
มันชบมันชบแล้วมันชบแล้ว
น้องอีกหนึ่งน้องอีกหนึ่ง
ตามอยู่ตามอยู่ เดินเลย
ไอ้แม่งคอ เอ็ม สิบหก กูไว้สัตว์
ทางขวาชิบหาย เกือบล่วง
หมดเลยหมดเลยใช่ปะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ใช่ใช่
ขอบคุณดาวยี่ห้าดวงจากรุดด้วยผม
ไอ้เหี้ยจะยิงแม่งอยู่ละสัตว์ลื่น
สวัสดีมานัดด้วยครับฮัลโหลสวัสดีหนูหน่อยเดี๋ยวจ้า
พี่ก็พี่ก็สมมติเอาดิพี่ พี่สมมติเอาดิ
เก้าสามไหม สามเหลือนะ
เอ้า
เอาเอาเพื่อเหลือ
แค่นี้กูเกือบสิ้น
ผมจะลบเหมือนกันลบขาลบ
มีอะไรใหญ่ปะ
มีมาเลย
เฮ้ยเอ้าบ้านนี้ชุบกันได้แล้ว นะ
Enemies ahead!
อือฮึ
ฮะ
หึ
มันชุบกันได้ตัวหนึ่ง
ว่าระเบียงอะนะอ้าวไม่ได้ซ้ำเหรอ
ใช่ใช่ใช่ซ้ำแล้วตัวหนึ่งผมหาอีกตัวหนึ่งไม่เจอไง
อ้าวแล้วมันหายไปไหนอยู่ในบ้านเหรอ
ได้ยินบนบ้านพี่
มามามาเดี๋ยว
เนื้อบอสจริงไหมเนี่ยจับแทงกูเป็นปลาไหลเลยไอ้เหี้ย
รออยู่ เดิน
หมดแล้วมั้ง
เฮ้ยนี่
อ้าว
โอ้โหเนื้อคนเหี้ยนะจับแทงกูเป็นปลาไหลเลยโอ้โหเลือดหวบเลยไอ้เหี้ย
อ๋อไม่ใช่ ใครไม่รู้
คนใหม่
เดี๋ยวผมตีความยากวะความ
มา
มัน
ยากเสมอ
ไงวะ
ชุบกันนะ
ความยากเสมอเสมอ
คุณสามพี่นัท
ในเอิญยาใหญ่อะเอ้ยพี่ได้คูณหกอะ
เสมอซีทีอะ ตีสี่เป็นสี่เป็นกว่า
ยาใหญ่ข้างในกล่องเลย
หืม
เอาแล้ว
ไหลเป็นน้ำในกู
เอ็นของสี่แรงกว่าคาครับ
อืม
ครับรถคอย
ไม่ไปดูในนั้นมันคามแรงกว่าป่ะพี่
มันอัพแล้วเหรอ
ถ้าเข้าตัว
ไม่รู้แต่ตอนนั้นดูมาเอ็นของสี่มันแรงกว่า
ล่าสุดแพทที่ผมไปดูอะคาแรงกว่าเลย
สวัสดีครับพี่ชิน ต่อซับให้หน่อยนะ <laughs> ต่อซับให้หน่อย อ่ะไปแล้วฮัลโหลสี่ ก็ไปนอน สวัสดีครับผมที่ผ่านเลยเกมแรกไม่มีคนเอาใครแทนเดี๋ยว ไอโคกเข้าบ้านแคมป์มาไม่ทันเลย
ลองสีไปของก่อนคืนนี้
อันเก่ง เงียบเกินคนไปไหนหมดวะ
ว่าเอาเอาเสมอซีพีก่อนดีกว่า ยังไงอ่ะบิ๊ก
คนไปไหนหมดวะ
แตกกันไง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ
เดินเลยโซนกัน
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
อ๋อเข้าใจแล้ว อ๋อเข้าใจเข้าใจแล้ว get แล้ว get แล้ว ดีนะโอ้โหไวเนี่ย
เฮ้ยรถรถรถอ่า
ไม่ต้องเล่นก็ได้เล่นแล้วนึกภาพออกแล้วนึกภาพออกแล้ว
เอาซ้ายเอาเนี่ย
บ้านขวาก็มี
นึกภาพออกแล้ว
ซ้ายง่ายกว่า
เอารถก่อนเลยพี่ จอด มันจะริมทะเลวะ
เออ
อยู่ข้างนอกตัวหนึ่ง เนี่ย
ชนแม่งเลย
บนบ้านนี่ก็มี
เดี๋ยวเก็ตแล้ว
ข้างหน้าเอ้าโหบอท
บนบ้านข้าง
เอาคนละตี้กัน
ไม่มีแต่หัวไม่ไหว
มีตี้หนึ่งมาชน
มีตีมาชน ไล่ซ้ายไปแพง
ซ้ายมาซ้ายมา กดให้กดให้อุ้ยซ้ายใกล้ยิง
ซ้ายไกลล้ม
ใกล้ใกล้ใกล้มา
เอ้ยเป็นไรเข้ามา
กูโลนะ
บอกว่าคิว
ตั้งอีกหนึ่งข้างหน้า
ปั๊มเลือดอยู่ ที่ปั๊มเลือดอยู่
อุ๊ยโดนระเบิดเหรอพี่
ผ่านมา กูตามไปเอิญก่อน หมดป่ะเอิญ
เล่นก่อนเลยเล่นก่อนเลย
เหลือตัวเดียว
เฮ้ยข้างหลังมา
เหลือตัวเดียว
อ๋อ
หมด
สวยสวย แต่อีกตีหนึ่ง
เสียงเสียงมาชีตีตี้หนึ่ง จุบจุบโจน
ยังยังไม่ชิดพี่ยังไม่ชิดอีกบ้านหนึ่ง มาละ ดีระยะนะ ซ้ายล่างได้นะพี่
ได้
อยู่ซ้ายล่าง อยู่ตรงแทงอะหน้าแทง
จุดซ้าย
กำแพงเหรอ
ระวังเพื่อนล็อกขวา
อ๋อโอเคเดี๋ยวดันให้ดันให้เอาแค่นั้น
จ่าย แมงนอก
เจ็บเจ็บเจ็บเน็ตเจ็บเน็ตพี่
มิงเรียบขวาไป
หน้าโยกอยู่
น็อก ไปข้างนอก
ไป
เฮ้ย
หมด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 
ยังเล่นข้างนอกคนนี้
ไปอยู่อะไรวะนะ
มิดเฉย
ไหนวะหาไม่เจอเลย
คือแดงไปทั้งตัวแล้วตอนเนี้ยเกาะหมวก
หาไม่เจอเลยพี่ พฤติกรรมแล้วก็
ไม่มีเอดักเลย
แล้วก็อะไรนะ อ๋อ
หักเลย
เอาซีพีเท่ากันก่อนได้เสมอเสมอซีพีก่อน
สวัสดีครับน้องเอ็กซ์สวัสดีครับ
ไม่งั้นไม่ ไม่รู้ต้องบอก
สวัสดีครับผม
ไม่หมดอ่ะ
ไม่อย่างเอาเลยขับรถมาชนเลย น่าเป็นรถมันก็ได้
ไปซื้อเหรียญซื้อเหรียญซื้อเหรียญซื้อหัวใจเท่าไหร่อ่ะเกี่ยงกันอ่ะ
สวัสดีพี่หลามสวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยกดเกือบกดซื้อสองแสนอันไอ้เหี้ยเกือบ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  เออเมื่อถามผม เกือบเกือบ เกือบล้านเลย เหี้ย
<coughs>
ผมเกือบกดผิดอีกที่ใจหายสัตว์ใส่มาอันเหี้ยเกือบ
คุณเกต น่ายิงแฟร์แถวโพ สวัสดีครับผู้ชาร์กสวัสดีครับ
อู้หมูกำเทพ อย่างเท่
เอ้า
พวกหมูกำเทพแม่งจิ๋วยังวะมองไม่เห็นหรอ
มันอยู่ไหนวะรถจอด
เออผักกูสัตว์ของไป
ไปอยู่ในพี่ เสียงอยู่สามเสียงอยู่กลางพี่เมื่อกี้
Enemies ahead!
เฮ้ยขวานขวานรีเป็นโทไหม
ระเบิดมา
ระเบิด
ใช่ไหม
เฮ้ย
มา
อีกหลังหนึ่งอีกหลังหนึ่ง
หลังคาหลังคา
ไม่รู้ว่ากูต้องได้ กูต้องกูต้องเปิดได้ได้ไงชา
มันดักอยู่
ผมขึ้นหลังคา
โอ้ เอ้าเฮียหลุดมือ
ผมเดินนะนะ
อืม
อยู่บนหลังคาใช่ปะ
ใช่ใช่เอ้ยมันโดน
เฮ้ย
ไม่ได้ออกเลยนะพัน
น็อกหนึ่งบนหลังคาน็อกเดินหลังคาแหลม
ไปก่อน ในบ้านแหลมก็มีพี่หลังกลาง
อืมอืม
Enemies ahead!
อุ้ย
เฮ้ย
ไหนวะ
สามชั้นปะ
ไม่ชัวร์มองไม่เห็นอ่ะ
สามชั้นสามชั้น
ขึ้นมาแล้วเอ้ยยิงไม่ได้โอ้อ้าวเรียบร้อย
โอ้ยเอดับ
บ้านหลังวะ
เวน
หวัดดีค่ะพี่หลามมุน
เออเลือดกูลดเป็นน้ำเลย เปิดประตูได้ปะเข้าไปชุนในบ้าน
เอ็กซ์แม่งเป็นอะไรครับไม่ได้เลยวะ สองพัน
อะไรเนี่ยเยอะชิบหาย สวัสดีครับโชติการขอบคุณดาวยี่ห้าด้วยผมครับ
ไอดับยิงตัวเฉยอะ
ยังไม่ได้ซ้ำมาเลยอะตัวบนอะ
นั่นไง นี่จะคานชุบกันได้นะพี่เดี๋ยวที่นี้ก่อนนะ
สองชั่วโมงนะก็ไม่ว่าแล้ว
เดี๋ยวสามชั้นก่อนไหม เฮ้ยชิดชิดชิดห้องน้ำ
ห้องน้ำปะ
ห้องน้ำหน้าพี่
นี่แนทล็อกให้หน่อยห้องน้ำเนตให้
ร้อง
อยู่ในห้องน้ำเนี่ย
ถ้าอยู่ข้างในน่าจะเจ็บ
ปาระเบิด
มีอีกลูกหนึ่ง
ปาระเบิดเข้าไปแล้วสองลูก
พี่ปะ
น็อกหนึ่ง
ออกปะโอเคผมตามเออแล้วกันนะ
เฮ้ยขวายิง
เฮ้ยกระโดดลงมา หมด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 
แอะ แอะเออ ลงอีกรอบเนี่ย
เดี๋ยวกูบอกให้เมืองไหน เวเลียเมืองเวเลีย เมืองเวเลีย
ลบเสีย
มาสี่ร้อย
เดี๋ยวบ้านนี้มาส้ม
เอ็มซีเอ็มซีชื่อลาล่า
แดงทั้งตัวมันไปยิงแล้วบ้านหลังอะ ร้อยนัดอะ
ขึ้นไปยังพี่
ไม่เหมือนมันเงียบว่ะบ้านหลัง เราไม่พักเลย สวัสดีครับใช่คืนนี้อย่าลืมดู King of Gamer นะขอบคุณดาวยี่ห้าดวงจากรถด้วยผมครับ
เดี๋ยว
ไม่เห็นเลยวะ ลงไป สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ เฮ้ยบ้านซ้ายมีคนวิ่งเห็นปะเดี๋ยว เข้าไปแล้ว น็อก แต่กู ขึ้นเขาเลยขึ้นเขามีคนยิง โอเคทางต้นไม้ ออกซ้ายเดี๋ยว โอ้ละ มันปาระเบิดสวนมานะ น่าอยู่ในบ้านอ่ะ ที่ออกขวา
หลังต้นไม้
ในสโมกป่ะสโมกเคลียร์ ไหนวะ เจอ ละ
Enemies ahead!
แตก เนินล่างเอิญมีรถจอด
เจอ
สวัสดีครับออยลี่ ขอบคุณดาวยี่ห้าดวงจากคุณวิษณุด้วยผมครับ
ปูม้ามาดูไม่นัดหมายครับผมไม่ได้นัดหมาย
ไม่เคยป่า
เหี้ย
นั่นแหละมีคนปา
เนี่ย
Enemies ahead!
เดินไปครบฮะ ซ้ายซ้ายซ้ายปากซ้าย
ต่างต้นไม้
ซ้าย ทำไมกูเห็นเหมือนระเบิดมาจากซ้าย สองคนสามคน นัดเดียวเลยพี่นัท <laughs> หัวแตก สวัสดีน้องจุฑามาศด้วยผมสวัสดีครับ น่าอยู่เนินเนินเนี้ย
Enemies ahead!
เฮ้ย
โอ้อยู่ข้างบน ไอ้เหี้ย
อะไรวะน้า
วิเนตใครเนี่ยไอ้สัตว์
อุ้ย สมองฮะ
สมองให้สมองให้
พี่ดึงเองเล่นไหม
เรียกไปผมครับ
แถวพุ่มอ่ะโจ้น่าอยู่แถวพุ่มว่ะ ตัวเดียวละ พุ่ม ไอ้โคตรเนียนเลยพุ่มอ่ะ
ไปซ้อมละเชิญ
เออโอเค โอเคครับ สามสิบหกคิวสามคน วันนี้ซ้อมครับวันนี้